สวัสดีครับเพื่อนชาวท้ายสวนม่วนเกษตรและเพื่อนที่รักการทำสวนทุกท่านครับ วันนี้ผมพามาดูมะม่วงหนองแซงหลงฤดูนะครับ เป็นมะม่วงลูกเดียวทั้งต้นเลยนะครับเพื่อนๆซึ่งปกติมะม่วงหนองแซงก็คือมะม่วงมันนะครับผมเคยทำคลิปไปแล้วตอนช่วง มะม่วงมันสี่สายพันธุ์นะครับ แต่ตอนนี้หลงมาให้ลูกหนึ่งเดี๋ยว เอ่อเป็นมะม่วงที่แก่แล้วนะครับเพื่อนๆลูกเดียวโดดๆเลยเดี๋ยวผมสอยลงมาเลยนะครับ แล้วมาบ่มดูนะครับว่าเนื้อของเขาจะเหมือนกับมะม่วงทั่วไปหรือเปล่านะครับเวลาเขาสุกนะครับเพื่อนๆสอยลงมาเลยนะครับ นี่เราผู้ช่วยเรามาช่วยสอยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับนี่ เดี๋ยวเราเอาไปบ่มนะครับ ลูกอาจจะไม่สมบูรณ์นะครับช่วงที่เขาออกลูกเยอะๆผมก็ลืมนึกไปนะครับว่าจะ มัวแต่ให้ให้ดูเฉพาะเนื้อปกติธรรมดาเขาที่ว่าเนื้อเขาสีขาวนะครับ แต่นี่แก่แล้วนะครับ เดี๋ยว เราไปบ่มดูนะครับแล้วมาเอามาปอกให้เพื่อนๆดูว่าเนื้อจะเป็นสีเหลืองหรือสีแบบไหนนะครับรสชาติเป็นอย่างไรนะครับ ทุกท่านครับ ตอนนี้มะม่วงหนองแซงนะครับที่เราสอยลงมาวันนั้นนะครับสามวันแล้วนะครับเราไปบ่มไว้ตอนนี้ก็สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อในกันนะครับว่าเนื้อเขาจะเหมือนกับมะม่วงพันธุ์อื่นไหมพอดี มีมะม่วงโชคอนันต์สุกอยู่ลูกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาผ่ากันดูเลยนะครับไม่ต้องปอกเลยนะครับเดี๋ยวผ่าเลย อันนี้ผ่าโชคอนันต์ก่อนนะครับ นี่นะครับโชคอนันต์เนื้อก็จะเหลืองลักษณะนี้นะครับ เหลืองเลย นะครับ เดี๋ยวเรามาดู หนองแซงนะครับ ดูหนองแซงกันเลย ลูกเขาอาจจะไม่สวยนะครับแต่ว่า เห็นไหมครับ แตกต่างกันเลยนะครับ หนองแซง โชคอนันต์นะครับนี่ ให้เห็นชัดๆเลยนะครับ สีเขาจะเหลืองซีดๆนะครับหนองแซงนะครับ เดี๋ยวผมชิมให้ดูนะครับหนองแซง มันสุกแล้วมันจะอร่อยไหมนะครับ อืม มันอร่อยบอกไม่ถูกครับเพื่อนๆ มันมันมันหวานหวาน แต่ถือถือว่าอร่อยนะครับเพื่อนๆ อืมใช้ได้ แต่ทางที่ดีกินช่วงที่เขาแก่จัดดีกว่านะครับ ครับท้ายสวนม่วนเกษตรนะครับ รู้มาบอกหมดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ